สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ
และดิฉันพรชนกไตรรัตนประดิษฐ์ค่ะ
ในรายการ I Like ครับรายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้านครับ
ไอ ไลค์ค่ะ ใช่เลยค่ะ
นี่ไปทำอะไรมาหน้าผ่องมาเชียว
เอาไม่ได้ละค่ะ พอดีว่าแอบด็อกเตอร์นะคะ ไปดูแลในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไปทานอาหารเพื่อสุขภาพมาด้วย
อ๋อมีหน้าละดูแบบ fresh มากๆเลยดูสดใสแข็งแรงมาเชียว
โอ้โห นี่ด็อกเตอร์จะแอบกระซิบนะคะว่าไม่ใช่แค่อาหารเพื่อสุขภาพนะที่จะพาคุณผู้ชมไปชมวันนี้นะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
เป็นเรื่องของสถานที่นะคะ บรรยากาศดีๆบ้านเรือนทรงไทยนะคะ
อ๋อ
แถมมีสถานที่ให้เรียกได้ว่าโอ้โห ไปสูดอากาศบริสุทธิ์มากๆเลยวันนี้
โอ้โหอย่างนี้แน่นอนเลยดีมากๆเลยแต่ก่อนไปพบกันในรายการในรายละเอียดนะ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรเป็นตัวอย่างไปชมกันเลยครับ
ไปเลย
ช่วงถูกใจไปกดไลค์กันให้กระจายกับเสน่ห์ปลายจวักอาหารไทย อาหารคู่บ้านคู่เมือง สัมผัสวิถีชีวิตเรือนไทยไม้สักทองพร้อมดื่มด่ำบรรยากาศริมแม่น้ำนครชัยศรีไปกับเรือนเครือวัลย์ ริเวอร์ไซด์ รีสอร์ทแอนด์สปาช่วงทันสมัย Social News สรุปข่าวสังคมเด่นๆ สุดยอดงานการกุศล ดินเนอร์หรูระดับประเทศกับ Bangkok Chef Charity สองพันสิบสี่ การแข่งขันที่รวบรวมเชฟแถวหน้าของเมืองไทย พร้อมแล้วที่จะค้นหาสุดยอดเชฟมือหนึ่งของประเทศ ช่วงไม่ตกเทรนด์หลงรักเมืองไทยไปกับมหกรรมการท่องเที่ยวครั้งยิ่งใหญ่จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมอัปเดตทริปการท่องเที่ยวในฝันไปกับอวัสดา ปกมนตรี เที่ยวให้ครบเที่ยวให้มันต้องเที่ยวไปกับการท่องเที่ยวของประเทศไทย และตามติดไปกับมาดอินเทรนด์สุพีพงษ์พาณิชย์จะพาไปชมสุดยอดการ์ตูนฮีโร่ไร้ผมฮีโร่ขวัญใจเด็กๆรวมใจไร้ผมเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจเด็กป่วยโรคมะเร็งจะเป็นอย่างไรอดใจรออีกสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมคะ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะ แอบหนีด็อกเตอร์มาเที่ยวอีกแล้วค่ะ ด้านหลังนี้ที่หนึ่งยืนอยู่เนี่ยนะคะ ที่คุณผู้ชมได้เห็นนั้นเป็นเรือนไทยไม้สักทองทั้งหลังเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ มีเรือนไทยแบบนี้บรรยากาศกลิ่นอายของความเป็นไทย คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าดิฉันยืนอยู่ที่ไหน ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ นั่นก็คือพุทธมณฑลสายเจ็ดค่ะ นี่ดิฉันพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่เรือนเครือวัลย์รีสอร์ทแอนด์สปานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาสัมผัสกลิ่นอายความเป็นไทยแบบนี้ค่ะ ต้องมากับดิฉันมาที่นี่ได้เลยนะคะ อยากรู้ไหมคะว่าที่นี่มีอะไรดีและโดดเด่นบ้าง ใครที่ชื่นชอบความเป็นไทย รวมถึงอาหารไทยแท้ๆนะคะ ต้องไปติดตามกันค่ะว่าวันนี้เรามีอะไรที่สนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามณเรือนเครือวัลย์รีสอร์ทแอนด์สปาแห่งนี้ไปชมกันค่ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้มาถึงด้านในนะคะ อยากจะบอกว่าจะพาไปพบกับบุคคลสำคัญค่ะ ไปดูที่ว่าวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเราคือใครค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหนึ่งค่ะ
และนี่ค่ะบุคคลสำคัญของเราในวันนี้นะคะ ท่านดรเครือวัลย์สมณะค่ะ วันนี้ค่ะอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากมายืนกับท่านวันนี้นะคะ เพราะว่ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันแล้วท่านนะคะก็คือประธานนะคะของบริษัทเรือนเครือวัลย์ด้วยนะคะสำหรับตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยอยากจะไปให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้จักค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพเลย และท่านก็เป็นผู้ค้นพบริเริ่มเลย
ใช่ค่ะ ริเริ่ม
นั่นก็คืออะไรคะ
หญ้าหวานค่ะ
หญ้าหวาน
ถ้าภาษาไทยหญ้าหวาน
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าสตีเวีย
แล้วประโยชน์ของหญ้าหวาน
ค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้างอะคะ
โอ้ ประโยชน์มีมากเลยค่ะเนื่องจากอาหารไทยส่วนใหญ่จะมีรสหวาน
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าเราทานน้ำตาลเนี่ยวันหนึ่งเกินหกช้อนชานี่ก็ก็แย่แล้วจะมีแคลอรี่จะทำให้เราอ้วน
โอ้โห เบาหวานมาเลย
เพราะงั้นก็หญ้าหวานเนี่ยใช้แทนน้ำตาลไม่มีแคลอรี่ค่ะและเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ อ่าคุณผู้ชมคะนั้นต้องอดใจกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
หรือว่าอยากจะมาสัมผัสความหวานแบบธรรมชาติจากหญ้าหวานนะคะ มาได้เลยค่ะที่เรือนเครือวัลย์แห่งนี้นะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นอกจากจะมีหญ้าหวานเป็น signature แล้วนะคะ อาหารที่นี่ค่ะเป็นอาหารไทยเพื่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ
อยากรู้ไหมคะ ที่นี่มีอะไรเป็นจุดเด่นแล้วก็อร่อยแค่ไหนนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปชิมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ยังอยู่กับดรเครือวัลย์เช่นเคยค่ะ เมื่อกี้นี้เราไปดูในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของหญ้าหวานนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นนะคะ ที่เรือนเครือวัลย์แห่งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะสถานที่แห่งนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบความเป็นไทยค่ะ มีหลากหลายยุคหลากหลายสมัยเลย นั่นก็คือจุดเด่นของสถานที่แห่งนี้ค่ะ แต่ละเรือนอยากให้คุณเครือวัลย์ค่ะ แนะนำหน่อยค่ะว่าสถานที่แห่งนี้มีอะไรเป็นจุดเด่นบ้าง
ค่ะที่จุดเด่นจริงๆก็คือเป็นบ้านไทย เรือนหมู่นะคะเป็นไทยแบบยุคโบราณ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดดิฉันก็อยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
ค่ะ
ที่เนี่ยจะเป็นแหล่งที่ให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้ามาสัมผัสกับวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
เราก็มีสามยุคนะคะ
ค่ะ
ยุคแรกก็คือไทยแท้ ยุคที่สองก็คือไทยประยุกต์
อืม ค่ะ
และยุคที่สามก็จะเป็นทันสมัยหน่อย
นะคะ
เพราะงั้นในพื้นที่เล็กๆนี้สิบสี่ไร่เราก็สามารถให้เด็กได้เอ่อได้เห็นได้สัมผัส
อืม พูดถึงอาหารเพื่อสุขภาพที่นี่ค่ะ เรามาดูกันหน่อยค่ะว่าเมนูที่เป็นเด็ดๆเลยนะคะ ตรงหน้าเรานี้มีอะไรบ้างคะเดี๋ยวขอดูที่จานนี้ก่อนเลยค่ะ ดูแล้วสมุนไพรเยอะมากเลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือ
จาน จานนี้เราเรียกว่าปลาสองวารีค่ะ
ในเรื่องของสมุนไพรส่วนประกอบนี่มีอะไรบ้างนะคะเยอะมากเลย
อ๋อมีเกือบครบเลยค่ะทางนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเป็นลาบทางนี้ก็เป็นยำนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเกี่ยวกับยำทั้งหมด
ค่ะ อ๋อ ใครที่ชื่นชอบสมุนไพรนะคะ รวมถึงใกล้แม่น้ำแบบนี้ก็ต้องทานปลานะคะต้องจานนี้เลยค่ะสำหรับเมนูต่อไปค่ะ
ก็เชิญที่นี่ ค่ะ
ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของยำนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าส้มโอนี่เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่
ค่ะ
เมนูนี้ยำส้มโอค่ะ
ยำส้มโอค่ะ
จะบอกว่าหน้าตาสีสันน่ารับประทานมาก
ค่ะ
อันนี้เหมือนกับว่าไม่ได้เป็นยำธรรมดาเหมือนจะมีส่วนประกอบของอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนประกอบก็คือมีเนื้อไก่นะคะแล้วก็มีผักชีมีถั่วอะไรอย่างเงี้ยฮะยำ
อ๋อ ค่ะ ไปที่เมนูนี้กันบ้างค่ะสำหรับไก่ไก่ทอดสมุนไพร
ไก่ไก่ทอดสมุนไพรซึ่งคนนิยมมากเพราะหอมกรอบแต่ต้องทานตอนร้อนๆลองทานดูสิคะ
อันนี้ ค่ะ อื ม คุณผู้ชมคะถึงเวลาสำคัญแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ แต่ละเมนูนี่จะเรียกได้ว่าคุยไปนี่น้ำลายเต็มใต้ลิ้นเลย
น้ำย่อยออกมา
ใช่ค่ะ มาดูกันสิว่าอาหารเพื่อสุขภาพที่นี่พร้อมกับสมุนไพรเต็มๆแบบนี้ จะอร่อยเพื่อสุขภาพแค่ไหนเดี๋ยวมาชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะอยากทานแบบดิฉันบ้างหรือยังคะรวมถึงมาสถานที่พักผ่อนสวยๆแบบนี้นะคะ อยากรู้ไหมคะว่ามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษสำหรับคุณผู้ชมกันบ้าง ท่านเครือวัลย์คะ
ค่ะ
มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ถ้าหากว่าลูกค้านะคะอ้างถึงรายการนี้นะชมรายการนี้มาทานอาหารที่นี่เราจะลดราคาให้พิเศษนะคะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นมาที่เรือนเครือวัลย์นะคะ บอกว่าชมจากรายการ I Like นะคะ รับรองค่ะได้สิทธิพิเศษลดราคากันพิเศษเลยนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับวันนี้ด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ
แหมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ อาหารเพื่อสุขภาพอร่อยๆแบบนี้ สถานที่สวยๆเพื่อสุขภาพทั้งภายในและภายนอกด้วยนะคะ
ทั้งจิตและกาย
ใช่เลยค่ะแบบนี้นะคะ ทุกเมนูแบบนี้ต้องขอกดไลค์ให้เลยค่ะ
ไลค์ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกพิเศษคนสำคัญของเราค่ะท่านดรเครือวัลย์สมณะมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับสถานที่สวยๆดีๆเพื่อสุขภาพแบบนี้นะคะอย่าลืมมาเที่ยวแล้วก็มาใช้บริการกันได้ที่นี่กับเรือนเครือวัลย์รีสอร์ทแอนด์สปาค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะคะสำหรับช่วงหน้าค่ะมีเรื่องราวดีๆมาอัปเดตข่าวสารกันพบกับดรวุฒิพงศ์นะคะแล้วก็ดิฉันในช่วงของ Social News สำหรับตอนนี้ไปพักชมโฆษณากันก่อนค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับข่าวสังคมทันสมัย Social News สุดยอดงานการกุศลเพื่อสังคม กับมหกรรมค้นหาเชฟมือหนึ่งระดับประเทศ Bangkok Chef Charity สองพันสิบสี่ งานนี้เพื่อคืนกำไรกลับสู่สังคมอย่างแท้จริง เตรียมอัปเดตพร้อมกันได้อีกสักครู่เดียวครับ
ทางเลือกฉลาดฉลาดที่ทำให้ชีวิตมีแต่ได้
ใหม่ เอส ซี บี Extra Platinum บัตรเดียวที่ให้คุณว้าวได้ทั้งวีคกับคะแนนสะสมคูณ สอง ทุกวัน วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันไหน ๆ ก็ว้าว ยิ่งใช้ยิ่งแลกของรางวัลได้ Extra เร็วขึ้น สอง เท่า
เอส ซี บี Extra Platinum รูดปื๊ดคูณ สอง ทุกวันเมื่อใช้จ่ายตรงวันตรงหมวด
ว้าว
ร่วมสนับสนุนโดย จี เอ็ม Biz ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ
กลับเข้ามาสู่ช่วง Social News กันเลยนะครับช่วงนี้เมื่อกี้โอ้โหไปรับประทานอาหารอร่อยไหม
ค่ะ แอบไปทานค่ะแต่เป็นยังไงคะบรรยากาศก็สวยอาหารก็อร่อยนั่นเองค่ะ
อืม โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่าอาหารอร่อยต้องมีเชฟเก่งๆเพราะนั้นเขาจะมีงานประชันเชฟกัน
ใช่ค่ะ ที่ไหนคะดร
อ่า Bangkok Chef Charity สองพันสิบสี่ ซึ่ง
อืม
งานนี้เขาจัดมาตั้งหกปีแล้วนะ
หกปีคือประกวดเชฟโดยเฉพาะเลย
อ่า ใช่เชฟเก่งๆ ดังๆ จากโอ้โหโรงแรมต่างๆ ในเมืองไทยที่เป็นระดับ ห้า ดาว
อือหือ
มาประชันกันเลยและรายได้นะครับ เป็นรายได้เพื่อการกุศลโดยเฉพาะเลย
ใช่เลยค่ะรายการนี้นะคะข่าวนี้จะดีแค่ไหนไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
Bangkok Chef Charity สองพันสิบสี่ งานดินเนอร์การกุศลระดับประเทศที่รวบรวมเชฟใหญ่จากโรงแรมชั้นนำระดับ ห้า ดาวของเมืองไทยกว่า ยี่สิบสอง ท่าน รวมพ่อครัวใหญ่จากบริษัทการบินไทยเอาไว้ด้วยกัน โดยงานนี้ได้จัดต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ หก แล้ว ซึ่งงานนี้เป็นงานการกุศลที่คืนกำไรให้กับสังคม ในขณะเดียวกันยังเป็นโอกาสให้กับอาชีพของเชฟที่จะได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อค้นหาสุดยอดเมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่ม ที่มีคุณภาพและความคิดสร้างสรรค์ระดับแนวหน้าของเมืองไทย และภายในงานจะมีการระดมทุนเพื่อหารายได้ขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ตามพระราชอัธยาศัย และนอกจากนี้รายได้บางส่วนจะถูกนำไปช่วยเหลือโรงเรียนเด็กชาวเขาในจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
วัตถุประสงค์ของจัดงานการจัดงาน Bangkok Chef Charity Gala Dinner นะคะ ก็เพื่อที่จะ หาเงินรายได้มาช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสที่อยู่ตามชายแดน หรือจะเป็นเด็กชาวเขาที่อยู่บนดอยค่ะ ปีนี้เราจะมีเชฟทั้งหมด ยี่สิบสอง ท่านจาก สิบเก้า โรงแรมกับอีกหนึ่งสายการบินก็คือสายการบินไทยมาร่วมกันทำอาหาร รายได้จากการขายบัตรเราไม่หักค่าใช้จ่ายเรานำทุนเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ
ในเรื่องของความพร้อมเนี่ยเราโชคดีครับที่มีโอกาสได้จัดมา ห้า ครั้งแล้วเนาะและปีนี้ก็เป็นครั้งที่ หก ครับในแต่ละครั้งเราก็เรียนรู้ในสิ่งที่ทำให้ปีหน้าดีขึ้นอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปีนี้ก็แน่นอนครับทั้งทีมงานในเรื่องของการให้บริการเนี่ยที่คัดสรรมาเป็นพิเศษนะครับซึ่งประกอบกับไวน์ที่คัดสรรเป็นพิเศษประกอบกับทีมเชฟเองผมว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของ เอฟ เอ็น บี เอาไว้
สำหรับงานดินเนอร์การกุศล Bangkok Chef Charity สองพันสิบสี่ จะจัดขึ้นในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทกูเม่วันจำกัด หรือโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลกรุงเทพ เบอร์โทรศัพท์ทั้งสองตามรายละเอียดด้านล่างเลยครับ
และนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในช่วงของ Social News ค่ะ ช่วงหน้าดรมีอะไรมาฝากอีกแล้ว
อืมแน่นอนเลยครับ ช่วงหน้าคุณวัฒนาก็กระซิบมาบอกผมมานะว่าจะมีการท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในประเทศไทยเลยมีคลิปสำคัญสำคัญที่จะมาชมกันในวันนี้เลยนะครับ
อืม โอ้โห
พลาดไม่ได้ครับช่วง I Like Thailand ของคุณอวัสดาปกมนตรีครับ
ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้เราไปพักชมโฆษณากันสักครู่ค่ะ
ช่วงไม่ตกเทรนด์อัปเดตเรื่องราวการท่องเที่ยวไปกับอวัสดาปกมนตรี พาไปอัปเดตของดีจาก สี่ ภูมิภาคของไทย พร้อมแนะนำเส้นทางเที่ยวในฝัน Dream Destination กาลครั้งหนึ่งต้องไป อัปเดตพร้อมกันได้แล้วในเทศกาลท่องเที่ยวเมืองไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่นี้ที่เดียว และตามติดกระแสมาอินเทรนด์ไปกับสุพีพงษ์พาณิชย์ พาไปชมสุดยอดการ์ตูนฮีโร่ไร้ผม ให้กำลังใจเด็กป่วยโรคมะเร็งได้อย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ I Like รายการที่จะทำให้คุณถูกใจ เป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้าน กับอวัสดาปกมนตรี และดรวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง TNN ยี่สิบสี่
ร่วมสนับสนุนโดย จี เอ็ม นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอดปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับจอยอวัสดานะคะ ในช่วง I Like Thailand สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้เรามาพบกันที่ห้องอาหารเท่ๆนะคะ สไตล์อเมริกันค่ะ นั่นก็คือ ยี่สิบห้า degrees ค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อทั้งในหมู่เซเลบแล้วก็คนในวงสังคมนะคะ ว่าอาหารที่เด็ดที่สุดก็คือเรื่องของแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง แล้วคุณผู้ชมถ้าหากว่ามาที่นี่แน่นอนที่สุดค่ะ ต้องสัมผัสกลิ่นอายของฮอลลีวูดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ ถ้าพูดถึงแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ต้องนึกถึงความเป็นอเมริกันสไตล์นะคะ หลายๆ คนเปรียบเทียบว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยคือตัวแทนของคนอเมริกันเลยก็ว่าได้ ถ้าเปรียบกับอาหารไทยก็เหมือนกับอาหารเร่งด่วนที่สุดคลาสสิกของไทยนั่นก็คือข้าวแกงนั่นเองค่ะ ทุกคนจะกินกันเป็นประจำนะคะ แต่เมืองไทยเรายังมีอีกหลายอย่างที่ทั้งน่ากินน่าเที่ยวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย ขนมไทย ความเป็น original ความเป็นรากเหง้าของไทยเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ต้องไปงานนี้เลยค่ะ เทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ หรือว่างาน Thailand Tourism Festival สองพันสิบสี่ นั่นเอง งานนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสี่ แล้วค่ะสำหรับในรอบนี้นะคะ ครบเครื่องเรื่องเที่ยวเมืองไทยจริงๆ คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดต้องไปที่ Impact เมืองทองธานีให้ได้นะคะ ระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายนนี้ค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับเทศกาลเที่ยวเมืองไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จัดต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่งานนี้เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยว เพราะเป็นการขนของดีจากทั่วทั้งภูมิภาคของเมืองไทย เพื่อเป็นการเอาใจนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ภายใต้แคมเปญหลงรักเมืองไทย โดยไฮไลท์ของงานนี้ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาด นอกจากของดีจากแต่ละภูมิภาคที่หาชมได้ยากแล้ว ก็ยังมีในเรื่องของการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเส้นทางในฝัน หรือ Dream Destination กาลครั้งหนึ่งต้องไป เป็นการนำเสนอ สิบ สถานที่ท่องเที่ยวในฝันที่เป็น signature ของการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ
ปีนี้เนี่ยเราได้แบ่งการจัดงานออกเป็นภูมิภาคต่างๆ ห้า ภูมิภาคนะครับ แล้วก็ในภูมิภาคต่างๆ นี่ก็จะมีสินค้า โอท็อป นะครับ มีการแสดงของแต่ละภูมิภาค ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถจะเข้าชมได้ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านเข้าชมงาน นอกจากได้รับทราบเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมของประเทศแล้วนะครับ ยังได้ช้อปปิ้งเกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ information ที่เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ ทางการท่องเที่ยวก็จะนำเสนอในงานนี้นะครับ
คุณผู้ชมที่หลงรักในการท่องเที่ยวก็ห้ามพลาดงานนี้นะครับ เทศกาลเที่ยวเมืองไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่ Challenger Impact เมืองทองธานี หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทย และงานนี้การท่องเที่ยวประเทศไทยยังย้ำมาอีกว่าจัดเต็ม จัดหนัก มีรางวัลพิเศษแจกภายในงานอีกมากมาย ที่สำคัญงานนี้ชมฟรีตลอดงานด้วยนะครับ มาต่อกันที่การแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์โลกกันบ้าง กับโครงการนันทนาการนานาชาติเพื่อการท่องเที่ยว ที่งานนี้ถือได้ว่าเป็นงานแข่งขันฟุตบอลอาวุโสระดับชาติ โดยงานนี้เป็นการร่วมมือจากพันธมิตรจากหลายส่วนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ และอีกมากมาย ซึ่งโครงการนันทนาการนานาชาติเพื่อการท่องเที่ยวนี้ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทยในภาพรวมสำหรับการแข่งขันในปีนี้ได้เชิญทีมชาติต่างๆเข้าร่วมจำนวนทั้งหมด แปด ทีม ประกอบด้วยทีมชาติอังกฤษ ทีมชาติสกอตแลนด์ ทีมชาติออสเตรเลีย ทีมชาติอิหร่าน ทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ทีมชาติจีนไต้หวัน และทีมชาติไทย ในการแข่งขันครั้งนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงเจ็ด มิถุนายนนี้ที่จังหวัดสระแก้ว
สำหรับโครงการ นันทนาการนานาชาติเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ คำว่านันทนาการนั้นเป็นกิจกรรมที่หลากหลาย มาเพื่อการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยก็มี ฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์โลก กอล์ฟ ดำน้ำ กีฬาหลาย ๆ อย่างนั้นเป็นกิจกรรมหมด ผนวกกับอาหารสปาเพื่อสุขภาพ อันนี้รวมกันแล้วเรียกว่านันทนาการนานาชาติเพื่อการท่องเที่ยว เราเรียกว่านานาชาติเพราะว่าเป็นการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสชิงแชมป์โลกครั้งที่ เก้า ซึ่งเป็นการจัดฟุตบอลเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ชมไปร่วมชมเชียร์ทีมชาติไทยเราให้ได้แชมป์บอลอาวุโสชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งเหมือนฟุตบอลหญิงได้ไปฟุตบอลโลกครับ
นอกจากนี้ในวันพักการแข่งขันหรือ ห้า มิถุนายน ยังมีการสอนทักษะการเล่นฟุตบอลให้กับเยาวชนไทย โดยเชิญดารานักฟุตบอลของชาติต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขันนี้มาทำการสอนเพื่อฝึกทักษะการเล่นฟุตบอลอย่างถูกวิธีให้กับเยาวชนในจังหวัดสระแก้ว พร้อมทั้งนำสิ่งของมามอบให้เยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรม Football for Kids ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง การท่องเที่ยวประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนั้นก็คือ I Like Thailand นะคะในสัปดาห์นี้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหากว่าหลงรักเมืองไทยอยากเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ได้สัมผัสกลิ่นอายของความเป็นไทย ต้องไปที่ Impact เมืองทองธานีระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ และช่วงนี้นะคะ ไหน ๆ ได้มีโอกาสมาสัมผัสกลิ่นอายฮอลลีวูดถึง ยี่สิบห้า degrees แล้วก็ต้องขออนุญาตสั่งอาหารค่ะ เมนูเด็ดของที่นี่แน่นอนที่สุดก็ต้องเป็นแฮมเบอร์เกอร์ number one เลยนะคะ เดี๋ยวจะสั่งให้อร่อยเลยทีเดียวค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมก่อนนะคะ คุณผู้ชมกลับไปที่ดรวุฒิพงศ์กับคุณหนึ่งเลยค่ะ
แหมการท่องเที่ยวสัปดาห์นี้น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ห้ามพลาดเลยนะคะคุณผู้ชม สี่ถึงแปด มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ กับโปรแกรมท่องเที่ยวมากมายเลยให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
แน่นอนครับต้องขอขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและคุณจอยวัฒนาปกมนตรีมากนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆของเราในวันนี้ครับ
ใช่เลยค่ะ และสำหรับช่วงนี้ค่ะสำหรับช่วง Mart in Trend กันบ้างค่ะ ไปดูกันหน่อยว่าซูเปอร์ฮีโร่ไร้ผมเป็นยังไงทำไมต้องไร้ผมด้วยอะคะ
อืม อ๋อ ทำไมต้องไร้ผมจริงๆซุปเปอร์ฮีโร่หลายต่อหลายตัวนะครับในอดีตก็ไร้ผมอยู่แล้วนะอ่าแต่ว่าอันนี้นะครับก็ทำเพื่อเอาอกเอาใจ
ใช่
เด็กที่เป็นมะเร็งแต่กำเนิด
โอ้โหน่าสนใจมาก
เนี่ยเขาต้องเยียวยาต้องใช้ตรงใช้แสงเนี่ยผมก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นนะครับฮีโร่ที่ไร้ผมก็จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับเด็กๆทีเดียวครับ
โอ้โหอย่างนี้ต้องติดตามค่ะกับคุณเป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์ไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรากลับมาพบกันเป็นประจำนะคะในช่วง Mart in Trend เน้นสุภีพงษ์พาณิชย์นะคะก็จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจทั่วโลกมาเล่าสู่กันฟังเลยนะคะวันนี้เรากลับไปที่ประเทศบราซิลค่ะแม้ประเทศนี้นี่น่าชมเชยและน่ายกย่องนะคะเขาทำแคมเปญเพื่อช่วยเด็กๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ต้องเป็นมะเร็งตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยบางทีก็น่าเห็นใจเพราะว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยคือไม่แตกต่างจากผู้ใหญ่ที่จะต้องฉีดทำการฉีดคีโมเป็นการรักษาวิธีหนึ่งในการรักษาโรคมะเร็งดังนั้นเด็กๆเหล่านี้จะมีความรู้สึกว่าเมื่อรักษาแล้วเนี่ยผมก็จะไม่มีศีรษะก็จะล้านความรู้สึกของเด็กที่กำลังวัยใสกำลังสดใสกำลังจะต้องเล่นอะไรเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาแตกต่างจากคนทั่วไปแตกต่างจากสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องทำให้เขามีความรู้สึกว่าชีวิตมันหดหู่ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาเข้าถึงจิตใจเด็กๆเหล่านั้นได้เลยนะคะเขาบอกว่าไม่ได้แล้วล่ะจะต้องให้เด็กมีความรู้สึกว่าทุกคนในโลกก็ไม่แตกต่างจากเขาทุกคนในโลกก็เป็นเพื่อนเขาก็เลยผลิตการ์ตูนซึ่งขึ้นมานะคะก็นำ character ต่างๆเนี่ยซึ่งเป็น character ดังๆการ์ตูนต่างๆเนี่ยมาปรับเปลี่ยนซะก็เลยปรับเปลี่ยนด้วยวิธีไหนคุณผู้ชมทราบไหมคะเขาปรับเปลี่ยนโดยทำให้การ์ตูนเหล่านั้นเนี่ยไม่มีผมแล้วก็อาจจะเป็นศีรษะโล้นอะไรเงี้ยให้เหมือนกันหมดนะคะฉะนั้นเด็กเหล่านี้เนี่ยที่อยู่ในช่วงการรักษาในโรงพยาบาลหรือในคลินิกต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออบนโลกนี้เขาก็ยังมีเพื่อนเหมือนกันงั้นการ์ตูน character ที่เขาดูเนี่ยก็จะถูกสอดแทรกไปให้มีลักษณะเหมือนกับเด็กในกลุ่มนั้นเลยฉะนั้นความรู้สึกที่ดีๆความรู้สึกที่แบบ หงุดหงิดเอยหรือแม้กระทั่งท้อใจหรือผิดหวังสิ้นหวังเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเอ้ยในโลกนี้เขาก็ยังมีเพื่อนอยู่มากมายฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ถือว่าเราน่าจะทำทั้งโลกเลยนะคะเพราะบราซิลเนี่ยเขาเริ่มต้นแล้วเรามาช่วยกันนะคะอะไรนิดๆหน่อยๆคนละไม้คนละมือเนี่ยก็ทำให้เด็กเหล่านั้นมีความสุขและยืนหยัดต่อสู้กับชีวิตได้ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วง Mart in Trend ของเราในวันนี้นะคะก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้าเรามาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกันใหม่สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียดายมากเลยหมดเวลาอีกแล้วอะค่ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อาหารอร่อยๆเพื่อสุขภาพนะคะ รวมถึงสถานที่พักผ่อนสวยๆ ที่เรือนเครือวัลย์รีสอร์ทแอนด์สปาด้วยค่ะ
นะครับและแน่นอนครับอีกที่หนึ่งก็คือที่โรงแรมเซ็นทราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะครับที่แห่งนี้ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำกันในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
และในวันนี้ครับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ
และดิฉันพรชนกไตรรัตนประดิษฐ์ค่ะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สามารถติดตามชมรายการของเราได้ทาง TNN ยี่สิบสี่ ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
กับรายการ I Like ครับรายการที่ทำให้คุณถูกใจเป็นคนทันสมัยและไม่ตกเทรนด์ในทุกด้านสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไอไลค์ค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ